เห็นกระแสอยู่แต่ถ้าพี่จูดี้ไปด้วยอ่ะทุกอย่างสะดวกสบายอยู่แล้วถามว่าใครจะกล้าเดินมา100 เมตรก็รู้เลยว่าแรงมากน้องแดนชอบพูดบอกว่าถ้าพี่จูดี้ไปด้วยก็จะแบบว่าสบายใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงพูด wording นี้ออกมาในจังหวะนั้นเลยว่าที่มาที่ไปก่อนจะมันเป็น wording คำนี้มันมาจากอะไรพี่ก็สนิทที่สุดถูกไหมฮะเพราะนั้นนะพี่รู้ว่าน้องๆผ่านได้
นี่ขอถามเรื่องดราม่า
ขา ดราม่าไหนอะ
ให้กำลังใจ
เออที่แบบว่าที่ทริปล่าสุดแบบว่าค่าเที่ยวมันแพง
น้องๆยังไงบ้าง
โอ้พี่จูดี้ไม่ได้ไปด้วยดิพี่จูดี้
เห็นไหมเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะเห็นดราม่า
ฮะ เห็นกระแสอยู่แต่ว่ายังไม่ได้ดูว่าที่มาที่ไปเป็นยังไงและที่สำคัญเนี่ยก็ไม่ได้คุยกับน้องๆด้วยดูไลน์ได้เลย
ไม่
ไลน์ล่าสุดก็คือคันเล่นโอนเงินมาให้ใช้ยังไม่ได้คุยกันเลย
อันนี้คือเล่าหรืออวด
อวดสิ คุยหรือขิงไงไม่ได้คุยเราไม่ได้คุยเรื่องพวกนี้กันอยู่แล้วไม่ว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าพี่จูดี้ไปด้วยอ่ะทุกอย่างสะดวกสบายอยู่แล้ว
แล้วส่วนตัวเราคิดว่ามันสมเหตุสมผลไหมกับที่เราดูแล้วนะ
คนบอกว่าอยากให้พี่โจดี้ไป
พี่ยังไม่ได้ดูขอโทษพี่มีงานทุกวันเลยพี่ไม่ดูเลยพี่กลับไปดูพี่เห็นแต่กระแสใน X ใช่ไหมฮะแล้วก็ใน TikTok อะไรอย่างเงี้ยแล้วมีคนส่งมาให้เยอะแต่ว่ายังไม่ดูเดี๋ยวกลับไปดูแล้วเดี๋ยวบอก ว่ามันยังไงว่ามันสมเหตุสมผลไหม
หลายคนอยากให้พี่จูดี้ไปด้วยในทุกทีเพื่อว่าจัดการต่างๆได้
โอ้โหถ้ามีเวลาว่างตรงกันนะพี่อยากไปอยู่แล้วบางทีเจ้าแดนติดงานบางทีพี่จูดี้เองอะติดงาน เลยเธอทำให้ไปด้วยทุกทริปไม่ได้ถ้าเป็นไปได้อยากไปทุกทริปอยู่แล้วอยากแบบอยากมีซีนอยากมีแสงทุกคลิปอยู่แล้วปะ
เออ
แต่ว่าปกติแล้วพี่จูดี้ที่ไปด้วยไม่เคยเจอของแพงๆแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใครจะกล้า เอาถามว่าใครจะกล้า
เพราะว่าเราเป็นคนไทยอะเนาะ
ไม่ใช่คนไทยด้วยหน้าเนี่ย
เออน่าเวียง
เดินมา100 เมตรก็รู้เลยว่าแรงมาก
แน่นอน
และแบบเหวี่ยงแน่นอน
คือหนุ่มๆหายห่วงเลยถ้าพี่จูดี้ไปด้วย
หายห่วงใช่แล้วเราก็อยากไปกับน้องตลอดแหละได้ซีนได้แสงได้ทำงานอยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมคะแต่พอได้ซีนได้แสงก็เนี่ยมารับงานเยอะๆบางทีก็ไม่ได้ไปกับน้องแล้วบางทีความสนุกเนี่ยมันก็อาจจะเป็นคนดูอยากจะเห็นพี่น้องสองคนอยู่ด้วยกันไม่อยากจะเห็นพี่ตลอดหรอกถูกไหม
พี่จูดี้พอเห็นอย่างเงี้ยเราเป็นห่วงน้องไหมว่าเอ้ยพอเราไม่ไปด้วยแล้วเป็นแบบเนี้ยเราห่วงไหม
พี่จูดี้เชื่อว่าน้องอ่ะไม่ว่าจะเจอเหตุการณ์อะไรเนี่ยน้องมองบวกอยู่แล้วน้อง positive อยู่แล้วเพราะนั้นพี่จูดี้เชื่อว่าน้องผ่านในทุกสถานการณ์อยู่แล้ว
ครับ
ใช่ครับสิ่งที่ทุกอย่างที่เกิดขึ้นเนี่ยก็เป็นบทเรียนเป็นสิ่งที่น้องต้องเรียนรู้เพิ่มขึ้นเนาะ
ก็อย่างเวลาไปกับแฟนๆเข้ามาต่อต้อนรับมาอย่างเงี้ยค่ะแล้วฉากที่จะต้องดึงน้องไปนี่คืออยากจะยังไงคะ
ช่วงอ๋อตอนดึงใช่ไหมที่คลิปใน TikTok ใช่ไหมอันนั้นพี่มีงานต่อพี่ขึ้นเวทีต่อ ห่างจากนั้นนิดเดียวแล้วก็พี่มารถน้องไงฮะก็เลยต้องแบบว่านิดนึงเลยอย่างเงี้ยพี่ก็จะให้ space ว่าเฮ้ยถ้าพี่มีงานต่อถ้าน้องปกติน้องบอกว่าปกติน้องอยู่ตรงนั้นน่ะชั่วโมง2 ชั่วโมงอยู่แล้ว ในการออกมาในการเดินทางกลับจากถ่ายคลิปแล้วมาอยู่ที่สนามบินนะน้องออกมาเจอ1 ชั่วโมงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วฮะ
รับมือยังไงครับ
พี่ก็ต้องบอกเลยว่าพี่มีเวลาให้ตรงนี้นะแล้วพี่ขอก่อนเลยอย่างเงี้ยแต่พอขอเนี่ยน้องเกรงใจอยู่แล้วน้องเกรงใจแฟนๆแฟนๆมารออย่างเงี้ยครับน้องไม่มีทางเดินออกมาเองอยู่แล้วก็ต้องใช้ แรงขับเคลื่อนทางฟิสิกส์นิดนึงมาดึงมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่จริงๆแล้วน้องอยากอยู่ตรงนั้นให้นานที่สุดพี่จูดี้ก็อยากให้น้องเนี่ยอยู่ถ่ายรูปกับทุกคนให้ครบทุกคนอยู่แล้วค่ะแต่บางทีมันมีงานต่อฮะตัวพี่จูดี้มีงานต่อเองก็เลยไปลากน้องกลับมาอย่างเงี้ยค่ะ
พี่จูดี้เมื่อกี้ย้อนไปนิดนึงที่เขาบอกว่าโอนตังค์ให้นี่ค่าอะไรแบบว่าเปย์เราเฉยๆให้เราช้อปปิ้งอย่างนี้เหรอ
ฮะ
เดี๋ยวนะผู้ชายเปย์
ผู้ชายเปย์หรือคืออะไร
ก็ไปถ่ายคลิปมันก็มีค่าเรือค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วบอกว่าค่าเรือมันแค่คนละนิดเดียวเลยอย่างเงี้ยแล้วก็ค่าอาหารบางทีแบบว่าเขามัวไปเข้าน้ำแล้วเราจ่ายไปก่อนอย่างเงี้ยมันหลักไม่กี่ร้อยเขาก็บอกว่าเอามาให้หมดกี่บาทอะไรอย่างเงี้ยฉันรู้ว่าเธออะไรอย่างเงี้ยเธอไม่แจ้งยอดจริงหมดก็มันก็กินอยู่ด้วยกันเลยอย่างเงี้ย
เขาก็เกรงใจพี่จูดี้ใช่ไหม
อันนี้ คือโอนมาให้ย้อนหลังนี่แบบว่าเราไปจ่ายไปก่อน
ใช่ ใช่นางก็ถามบอกนางจะชอบถามว่าไม่จริงไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราก็ประมาณไงเราไปรู้ได้ไงเท่าไหร่ถูกไหมนางบอกว่าไม่ได้ต้องเอามาฉันว่ามันต้องประมาณนี้มันหลักนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเป็นอันนี้คือความน่ารักของเขาที่เขาใส่ใจ่เรามาก
ใช พอถ่ายคลิปเสร็จปุ๊บต่างคนต่างน็อกคนละวันวันคนละวันตื่นขึ้นมาก็คือนั่นแหละบอกจูดี้เธอจ่ายไปบ้างตอบฉันมาอย่าโกหกอะไรอย่างเงี้ย
ล่าสุดน้องถอยรถ
ฮะ
น้องถอยรถ
ให้แดนถอยรถให้แดนหรือยังไงหรือเรื่องจริงไหม
หรือว่าซื้อให้ตัวเอง
ๆลด
รถ
พี่รู้พร้อมทุกคนนะ
จริงเหรอที่น้องแดนโพสต์
ใช่ แล้วพี่ก็ไปให้กำลังใจบอกขับดีๆนะลูกขับให้แม่นอนดีๆเนี่ยพี่ไม่รู้รายละเอียดเลยก็คุยกับคันแรกล่าสุดพี่เอาโทรศัพท์มานี้คุยกับคันแรกล่าสุดก็คือวันจะกลับที่ตราดไม่ได้คุยเลยใช่ไม่ได้คุยใช่
อันนี้เป็นของขวัญอะไรเรารู้ไหม
คืออะไรอ่ะรถ
ไม่รู้น้องแดนบอกว่าอะไร
บอกว่าพี่คัลแลนซื้อให้
แลนซื้อรถให้
อ๋อน่าจะประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพี่ไปถามให้นะ
เออก็คือเป็นสายเปย์เลยเหรอคัลแลนสายเปย์อย่างนี้ได้เลย
เดี๋ยวจะโพส ฮะ เปนะเปพี่อยู่เปพี่อยู่
กี่หลักแล้วคะที่เปย์พี่
ฮะ
กี่หลักแล้วพี่จูดี้
เยอะไหมเยอะไหม
7 8
ไม่บ้าไม่ขนาดนั้นก็น่ารักปกติเลยเขาน่ารักเขาน่ารัก
เขาไม่ได้เปย์เขาโอนมาคือเขา
เขาโอนมา
แล้วตอนนี้ไม่ได้อัปเดตกับพี่แดนเลยเหรอคะ
ไม่ได้อัปเดตเลยใช่น้องแดนเนี่ยงานยุ่งไหม ต้องเช็คคิวน้องแดนน่าจะงานเยอะใช่
กังวลเป็นห่วงน้องแดนไปออกฉายเดี่ยวออกงานบางทีอย่างเงี้ย
ใช่ไหม น้องแดนชอบพูดบอกว่าถ้ามีพี่จูดี้ไปด้วยก็จะแบบว่าสบายใจนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าก็ต้องแยกกันเดินใช่ไหมวันนี้พี่ก็ต้องมานี่อะไรอย่างเงี้ยสายเดี่ยวกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยงานคู่บ้าง
เพราะว่าล่าสุดมีกระแสของพี่แดนนะคะ
และเอ็กซ์ด้วย
ใช่ค่ะพิธีกรอะไรอย่างเงี้ยพูดเขาพูดนะคะว่าแบบไม่ให้เกียรติเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในงาน
จริงเหรอเห็นแวบๆมีคนส่งให้ดูเหมือนกันแต่ว่าพี่จูดี้ไม่รู้ที่มาที่ไปไงมันต้องดูจากต้นจนจบถึงว่าทำไมเขาถึงพูด wording นี้ออกมาในจังหวะนั้นอะไรอย่างเงี้ยเราต้องไปดูก่อนเพราะพี่จูดี้ยังไม่ได้ดูทั้งหมดเลยอ่ะเพราะว่าถ้าคนที่อยู่ไลฟ์อยู่ก็จะเห็นใช่ไหมฮะว่าที่มาที่ไปก่อนจะมันเป็น wording คำนี้มันมาจากอะไรที่มาและที่ไปเป็นยังไงถ้าเราไม่รู้เราไปตัดสินไม่ได้เราไปจัดไม่ได้ตอนเนี้ย
แต่ว่าแปลว่ากลับบ้านไปก็จะเคลียร์ทุกประเด็นข่าวใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่
น้องแดน
เพิ่งรู้พร้อมกันเนี่ยเรื่องรถเราเห็นพร้อมกันแล้วก็เม้นแล้วก็เมื่อวานทำงานแล้วว่ามีวันนี้อีกนั่นเห็นพร้อมกันทุกคนเลย
จริงๆพี่จูดี้เชื่อมือว่าน้องรับ ได้รับมือได้ในการออกงานเดี่ยวคนเดียวโดยที่ไม่มีพี่จูดี้
เหมือนเดิมคำตอบเหมือนเดิมสิ่งหนึ่งที่พี่เชื่อเวลาพี่ทำงานกับน้อง4คนแล้วเนี่ยพี่เชื่อในความที่ เอาตัวรอดของน้องแล้วก็มองโลกบวกของน้องซึ่งมันจะทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านได้หมดเลยไม่ว่าจะยากแค่ไหนพี่ว่าผ่านได้หมดพี่ค่อนข้างมั่นใจหลังการที่สนิทก็ต้องบอกว่าพี่เป็นคนไทยที่ถ้าไม่นับมาย่าที่เป็นผู้จัดการที่เป็นที่คนดูแลพี่ก็สนิทที่สุดถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นนะพี่รู้ว่าน้องๆผ่านได้นะคะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณนะคะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใครอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ YouTube Channel Top DARA และแฟนเพจ Facebook Top DARA ได้เลยนะคะ แต่เดี๋ยวก่อนยังไม่หมดนะคะ อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน Top DARA กันด้วยนะคะ